ลูกอ่ะขั้นตอนแรกเลยในช่วงเช้าเนี่ยเราก่อนที่เราจะไปลงกับหุ่นยนต์เอ็มไทนี่เราจะมีกิจกรรมอันปักให้เด็กๆเนี่ย แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ตัวเราจะเป็นหุ่นยนต์และเราจะเดินไปตามคำสั่งที่เราวางภารกิจเอาไว้
กระโดดหนึ่งครั้ง นะคะ
สอนอยู่วันไหนอ่ะให้เช็คในเป๋าตังค์มันจะมีกดปุ่มว่ายืนยันพี่นกก็ยืนยันเลย
ต่อไป คำนี้ค่ะ เราใช้ทักทายกันตอนเช้า
ว่าเรารับสิทธิ์ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะแคปให้ดูว่าเราได้รับสิทธิ์บัตรประชาชน
สวัสดีนะคะ หากเด็กๆเจอคำนี้เด็กๆต้องกล่าวคำว่า สวัสดี
เริ่มมาใหม่อ่ะ
นับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคพาดาไปถึงจระเข้แล้วปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสามเริ่มไปเร็ว
เอาเร็วๆเอย่าอันไหนก่อนเร็วๆหยิบให้ไวเอย่าเร็วๆ ไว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 
วาง
ไปเลย
ไปแล้ว
ไปไป เออเร็วๆ
ยัง
ยังดูดีๆดูดีๆเร็ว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 
เชียร์เพื่อนได้ลูกเชียร์เพื่อนได้ กลุ่มสามสู้สู้วางเองวางเอง
วางวาง อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เลี้ยวก่อนเลี้ยว เลี้ยวดูดีๆดูดีๆเลี้ยวไหนเลี้ยวไหนเออช่วยกันช่วยกันช่วยกันลูก
กลุ่มสามสู้สู้ เร็วแล้ว ไป
ไปไหนดูดีๆก่อน วางไหนดูดีๆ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 ดูว่าเขาต้องหันหน้าไปทางไหนลูก
ดูดูดู
ไอเดียหยิบ เออเออเออเร็ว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  เร็วเร็วแล้วไงต่อเข้าไป
เอาหยิบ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 ไปยืนยันสิทธิ์ต่อหันไปทางโน้นหันไปทางโน้น
เข้าไปแข่งที่ หันไปพูดดังๆ
อันนี้สำรองลูกสำรอง
ถอยหลังยังไงลงมากดลงมาถอยหลังกดลงมา
อันนี้ชาร์จแบต อ่ะ ทุกคนในกลุ่มต้องได้ทำนะลูก
เออ อ่ะ โอเค ให้คนต่อไปได้เล่นค่ะ เดินถอยหน้า เดินหน้า ถอยหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา อ่ะสลับค่ะ
อันนั้น ลองก่อนลูกลองก่อน
อ่ะแล้วคราวนี้เราสลับครบแล้ว
อ่ะยังกลุ่มที่สามอีกแล้วอ่า
ฟุตบอลลูก ฟุตบอลลูก ฟุตบอล
อ่า
ฟุตบอล ฟุตบอลลูก
อ่ะ
ลูกฟุตบอล ถอยหลังเดินนะ
ฟุตบอลอยู่ไหนฟุตบอล อ่ะรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนอ่ะต่อไปส่งต่อให้เพื่อนนะ
ให้เล่นคนเดียวนะคะ ส่งต่อให้เพื่อน
มันเป็นที่เป็น
ลองบังคับ
แบบนี้นิ่ง
เราก็แค่จับหมุน หมุนไปอีกฝั่งหนึ่งถ้าสมมติว่าหมุนหมุนเด็กๆหมุนไปฝั่งที่เขาปิดอยู่แล้วมันหมุนไม่ได้นะคะ อันนั้นก็คือมันปิดอยู่ เด็กๆก็แค่หมุนหมุนให้สุดเขาก็จะเปิดขึ้นมา อ่าเขาก็จะทักทายเด็กเขาทักทายเด็กว่าอะไร Hi
ให้เด็กๆนะคะ ส่งต่อให้เพื่อน สมมติหนูเลือกบังคับที่จะพาหุ่นยนต์ไปที่ ไปอ่านหนังสือ เมื่อเด็กๆนะคะ บังคับหุ่นยนต์ไปอ่านหนังสือเสร็จแล้ว โดยใช้จอยใช่ไหมลูก หนูก็สลับนะคะ เอาจอยให้เพื่อนบังคับ
อันนี้เราเขียนไก่อยู่ เขียนไก่ เราไปไก่ไม่ได้ไก่ดิ แต่อันนี้ไม่ถูก ไปผีแล้ว เอาผีเอาผี
ยัง
ถึงแล้ว โอเค เก่งมาก มาคนต่อมาเลย
หันหน้ามาหาคุณในกลุ่มสามหันหน้ามาลูก ต่อไป เราจะวางโปรแกรม เราจะวางโปรแกรมเป็นชุดคำสั่ง
แล้วชุดคำสั่ง
อ่ะเป็นชุดคำสั่งแบบนี้ เมื่อกี้เราเรากดแค่เดินตรงอย่างเดียวใช่ไหมคะ เรากดแค่เดินตรงหุ่นยนต์ก็จะแค่เดินหน้า ช่วยกันตอบก่อน ใครคิดว่าหุ่นยนต์เดินได้หนึ่งช่องยกมือ
อ้าว
ช่องมือช่องเดียวเหรอ
เพื่อนส่งกัน
ลูก ในการระบายกล่องนะคะในการระบายตัวนะคะ
เราก็เหลือแค่ตรงนี้แล้วชัดนี่เราก็เรา เหลือสิ่งที่เราคิดแล้ว ไอ้แย่
ไม่เป็นไรลูก
เอย่าเปลี่ยนสีมันก็ได้หรอกสีชมพู
ไม่ได้ บังไว้อะ
ขอดูหน่อย แต่มีหัวใจด้วยนะ หัวใจสีดำแล้วก็
ค่ะ อันนี้เอาคอนเทนต์นะสวยนะ
อ๋อ เอา
ถ้ามันเป็นรอยเป็นเส้นๆจะไม่มีทางสวยเลย
คุณดูสีอะไรดี
เป็นไรคาดา จะทำจะทำอะไรคาดา สามสิบบาท
โอ้สวยมากสวยมากกลุ่มหนึ่งก็สวย ดูหุ่นยนต์ช่างไร้เดียงสาอะไรเช่นนี้ตาบ้องแบวมาก โอ้โห สวยสุดๆ นี่
อ่าเมื่อกี้ก็คือตัวหุ่นยนต์ของนักเรียน จะเป็นตัวกล่องสี่เหลี่ยม ซึ่งในกล่องเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวมอเตอร์ มอเตอร์พูดพร้อมกันลูกมอเตอร์ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ มอเตอร์ เอาใหม่อันนี้เรียกว่าอะไรลูก ต่อไปอันกลางคือเรียกว่าอะไรคะ รางถ่าน รางถ่าน เอาสวิตช์เข้าหาตัวเอง อ่ะ อะไร ดูเพื่อน อ่ะ ตอนนี้สวิตช์
วางวางวางลงไปวางลงไป
อ่ะวางลงไปเลยค่ะ วางวางวาง ตอนนี้สวิตช์จะอยู่หน้าหนูใช่ไหม
ทำตรงนี้ทำตรงนี้ทำตรงที่เราบอกทำเอง เออ นั่นแหละ หนีบเข้าไปเลยลูกไม่ต้องกลัว ถือแบบนี้ไปลูก อย่างนี้ไปค่ะ อ่ะถือไปนับหนึ่งถึงร้อย นับในใจลูกนับในใจ
ใครที่ยังไม่ใส่ถ่านมานั่งต่อครูนะ
อ่ะไปค่ะ ไปนั่งต่อ อ่ะถือไปนับหนึ่งถึงร้อยนะคะ อย่าเพิ่งปล่อยมือนะจนกว่าจะถึงร้อยขยับมาค่ะ
ตรงนี้ก่อนนัดนัดอยู่ตรงนี้ก่อนนัดอย่าไปไหน
ไม่ไม่เป็นรอลูก อันนี้ค่ะ เป็นก็สอนเพื่อนอย่างนี้กากบาทแล้วหมุน
เลขที่ยี่สิบสาม
อยากกินปลา
ตีนไก่
อยากกิน
ระบายสีก็โอโอเค วันนี้ทำเร็วอยู่นะ ทำอะไรทำไว
เป็น
รอบต่อไป เตรียมตัวลงมาติดตัวหุ่นยนต์ แต่ถ้ากลุ่มไหนมีเสียง กลุ่มนั้นจะได้ลงมา กลุ่มสุดท้ายท้าย
ตั้งหุ่นยนต์ของเราดิตั้งหุ่นยนต์เรา
เดินได้ไหม เดินได้ไหม
ไม่ให้เปิด พี่สองสามคนแล้วนะ
มา
นอนอยากลองนั่งแล้ว
อ้าวล้วงใต้โต๊ะไม่ให้มีอะไรใต้โต๊ะนะห้ารอบค่ะ
อ่ะ กลับไปบ้านค่อยเปิดเล่นกับแม่ กับคุณพ่อกับคุณแม่ว่าวันนี้เด็กๆได้ทำอะไร ใช่ วันนี้เด็กๆเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ โค้ดอะไร Coding คือการอะไรให้คำอะไร ให้คำสั่งอ่ะของวันคุณครูไม่ให้เอากลับ
โอ้โห
เออโอ้หัวเราะชอบใจ
ลูก
อ่า นะ one two
ได้แล้ว
ไม่ต้องกดเล่นข้างล่างนะ กดเอาไปเล่นที่บ้าน ลงไปข้างล่างก็ไม่ต้องกดเล่นนะคะ เพราะมันไม่ได้มีพื้นที่ให้เด็กๆเล่น เราไปเล่นที่บ้าน
เด็กๆ ตอนคุณพ่อคุณแม่ขับรถก็อย่าไปเปิดนะ คุณพ่อคุณแม่ตกใจเหยียบคันเร่ง ห้ามเปิดเข้าใจไหม ถึงบ้านก่อน